อ่าครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับอ่า เขาเรียกว่าเราจะมาแชร์ข้อมูลนะครับ การขอเครดิตบูโรนะครับ ผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะครับ ซึ่งปกตินะครับถ้าเราจะขอเช็คเครดิตบูโรของตัวเองนะครับ เราก็ต้องไปธนาคารนะครับอ่าหรือไปที่สำนักงานใหญ่ของเครดิตบูโรก็จะได้เลยนะครับ หรือไปตามสาขาที่เขาระบุไว้นะครับ ซึ่งนะครับบางทีการเดินทางช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกหรือเวลาของเราอาจจะมีจำกัดนะครับ ก็วันนี้จะแนะนำการขอเครดิตบูโรผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะครับ ซึ่งก็จะมีช่องทางการรับได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือว่า เรารับทางอีเมลนะครับ ซึ่งการรับทางอีเมลเนี่ยจะมีความรวดเร็วมากนะครับเขาประมาณบอกว่าประมาณสามวันเนาะแต่จริงๆที่ผมเคยขอนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงวันนะประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็เขาส่งอีเมลมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คือการขอ อผ่านอีเมลนะครับ เราต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องสองข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ อีเมลของเรานะครับ ต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงปัจจุบันนะครับ ก็เราไปที่นะครับตั้งค่านะครับ วิธีการเช็คเนาะ อ่าแล้วก็ไปที่ตั้งค่าทั่วไปนะครับ อ่าแล้วก็ไปตั้งค่าอีเมลนะครับ อ่าถ้าเรานะครับไม่เคยลงทะเบียนอีเมลมาก่อนก็ให้ใส่อีเมลของเราไปก่อนนะครับอ่าจะขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าถ้าเรามีแล้วก็โอเคครับเป็นอีเมลปัจจุบันโอเคครับก็ไปขั้นตอนต่อไปได้ครับ แล้วข้อที่สองนะครับคือนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเราต้องเป็นเบอร์ปัจจุบันนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่า อ่าเวลาเขาส่งอีเมลนะครับเข้า อ่า เอ็น ซี บี นะหรือเครดิตบูโรส่ง อีเมลให้เรานะครับเขาจะต้องใช้คู่กับรหัสผ่าน PIN code นะฮะหนึ่งรหัส เนี่ยซึ่งการรหัส PIN code เนี่ยเขาจะส่งให้เรานะครับทางข้อความเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ ถ้า ถ้าเราไม่อัปเดตให้เป็นปัจจุบันนะครับ เราจะไม่ได้รับข้อความตัวนี้แล้วก็ไม่สามารถเปิดไฟล์มาอ่านได้นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับก็คือ เราสามารถรับได้ทางจดหมายนะครับ ซึ่งจดหมายเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับ ซึ่ง เขาจะส่งให้เราตามที่อยู่ที่ให้ไว้ในระบบของกรุงไทยเน็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คที่อยู่ของเราให้ตรงด้วยนะครับ ถ้าเช็คถ้าที่อยู่ของเราไม่ตรงเราไม่ได้อัปเดตที่อยู่นะครับ เราไม่ได้อัปเดตที่อยู่นะครับ ก็เราก็จะไม่ได้รับจดหมายนะครับ เราก็เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ฟรีๆนะฮะครับ ก็ไปดูวิธีการขอเครดิตบูโรกันเลยครับ อ่า เราก็ไปที่บริการนะครับ บริการนะครับ อ่า ขึ้นมานะครับ ตรงไอคอนนะครับ แถวแรกนะครับ นับจากข้างบนเนาะ เป็นแถวแนวตั้งนะครับ อันตรงกลางพอดีเนาะ อ่า ตรวจเครดิตบูโรนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า คลิกเข้าไปเขาก็ อ่า เหมือนที่บอกครับ ก็คือจะมีสองช่องทางให้เลือกนะครับ รับทางอีเมล อ่า ก็ภายในสามวันนะครับ อืม แล้วก็ทางไปรษณีย์ก็ประมาณเจ็ดวันเนาะ อ่า ถ้ามีอีเมลอยู่แล้วครับ ก็ดีครับ เร็วด้วยนะครับ อ่า ค่าธรรมเนียมนะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อฉบับนะครับ อ่า กรณีที่เลือกจัดส่งนะครับ ก็จะมีที่อยู่ให้เรานะครับ เราก็เช็คที่อยู่นะครับ ว่าตรงหรือเปล่านะครับ อ่า แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ อ่า นี่สมมุติว่ารับทางอีเมลแล้วกันนะครับ อ่า ของผมนะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ตรงนะฮะ อ่า ก็ใช้อยู่ปัจจุบันเนาะ ชุบ อ่า อ่า ครับ เดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เห็นข้อความเนาะ อ่า เขาจะมีข้อความอยู่ข้างล่างนะครับ เขาบอกว่าคำขอนะครับ อ่า ที่ตรวจหลังเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ จะได้รับในวันถัดไป ก็คือว่าเขาตัดรอบแค่ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าเลยปุ๊บเขาก็จะนับเป็นวันถัดไปนะครับ อาจจะได้รับล่าช้ากว่านะครับ อ่า นี่กดถัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขเนาะ อันนี้ผมเลือกรับแบบอีเมลนะครับ อ่า เขาก็จะนะครับ อ่า หักบัญชีนะครับ จากบัญชีของเราเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ส่งทางอีเมลให้กับเรานะครับ อ่า อันนี้ผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ แก่หน้า ถ้าเข้าไปก็จะหน้าตาก็จะเห็นนะ เห็น เห็นอยู่นะครับ ของแต่ละคนเนาะ เป็นยังไง กดยืนยันเข้าไปนะครับ อ่า พอยืนยันปุ๊บนะครับ ก็เครื่องก็บันทึกสลิปให้เลยนะครับ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนนะครับ สลิปนี้เราก็นะครับ ก็เก็บไว้นะครับ อืม เก็บไว้เป็นข้อมูลนะ อันนี้เสร็จแล้วครับ ก็รอรับ อ่า อีเมลได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เลือกอีเมลเนาะ อ่า คนที่เลือกทางจดหมายก็รอรับจดหมายนะครับ อ่า อันนี้เรียบร้อยครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ คงเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ผมก็จะแชร์ข้อมูลที่เราไปศึกษามานะครับ หรือเราพอจะรู้นะฮะ ให้กับ อ่า เพื่อนๆนะครับ ได้เอาไปใช้กันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ